ถามได้ดูได้เลยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดสด ไอ้ตลาดจตุจักรมีนบุรีนะ ตลาดที่นี่ดีมากอ่ะ คือดีที่สุด ตั้งแต่เคยเห็นมาเลยนะคือ เป็นตลาดเทศบาลที่ ที่ใหญ่มาก แล้วก็ สะอาดเรียบร้อยพื้นไม่เฉอะแฉะ อ่าเนี่ย พื้นไม่เฉอะแฉะ แล้วเขาก็ สินค้าก็มีเยอะมาก เหมือนกับ จตุจักรเนี่ยมีตอนนี้คือเราอยู่ที่โซน โซนอาหารสัตว์แล้วก็โซน พวกปลาพวกหมาพวกแมวพวกเนี้ยพวกสัตว์นะโซนสัตว์ อืม แล้วก็ตลาดที่นี่คือ มันกึ่งกึ่ง คือ มันเยอะเหมือนคือสินค้าเยอะแยะมากมายเหมือนกับจตุรัส จตุจักรนะ ไอ้ตลาด ใช่ใช่แต่ว่ามันจะมีความเป็นตลาดเทศบาลด้วยไง อือ
แต่เขาก็มีปลา
คือมันก็จะเป็นเหมือนกับ บางทีพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะรู้จักกันสนิทกันเพราะว่าเขาก็จะมาซื้อของที่นี่กันทุกวันใช่ไหมเขาก็จะคุยกันอะไรเงี้ยเขาที่เห็นนะคุยกันกินข้าวนั่งอะไรเงี้ยแล้วก็ทักทายกัน อืมเพราะว่ามันเป็นตลาดเหมือนตลาดเทศบาลด้วยไง เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่โซน โซนสัตว์เลี้ยง มีทั้งหมาทั้งแมวทั้งปลาแล้วก็มีอาหารสัตว์ด้วยนะ ทีนี้ตรงนี้เรามาตรงโซนต้นไม้ อืม คือมาไม่นึกว่าตลาดนี้จะดีขนาดนี้ คือใหญ่ใหญ่ด้วย แล้วก็มันเป็นลักษณะของสังคมคือหมายความว่า คือ มันจะมีโซนขึ้นไปอีกที่แบบเหมือนกับมีพวกร้านตัดผ้าร้านตัดเสื้อร้านตัดผมร้านตกแต่งร้านอะไรเงี้ยอืม เยอะแยะเลย เนี่ย นี่ก็ยังเป็นโซน โซนสัตว์เลี้ยงอยู่นะเนี่ยมีนกขายเนี่ย เยอะแยะเลย เนี่ย เนี่ย ถือว่าเป็นตลาดสดที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเจอเลยนะอืม คือเป็นมีอย่างที่บอกคือมีความเป็นตลาดเทศบาลที่อยู่คู่กับชุมชนใช่ไหมแต่ก็มีขนาดใหญ่มากคนเยอะมาก ร้านค้าก็เยอะแล้วคนก็เยอะมากด้วย อืมเนี่ยคนเยอะแยะเลย
ตัวเองก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วก็ได้อะไรอ่ะ
เนี่ยเขาก็นั่งคุยกันนั่งกินข้าวคุยกันเออ มันมีความแตกต่างจากตลาดนัดจตุจักรไง เนี่ย ฮะมีของกิน ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น นี่ ก๋วยจั๊บน้ำข้น
น้ำลูกค้า
อืม อันนี้กะเพราปลาเนี่ย ตรงนี้เป็นพวกปลาอืม ยังเป็นปลานี่มีหมาแมวด้วยอันนี้มีแมวขายด้วยนี่ไง มีแมว นี่แมว ลูกแมวเพียบเลย
ดูเสร็จยัง
อืม
แอนหลบลุงก่อน
หนูก็มี
สามเจ็ด
เอาใส่ไปข้างในหมดเลยก็ได้
เดี๋ยวหิ้วไปนะเดี๋ยว
มันเป็นถาดวิ่งอย่างงู้นนะตัวเอง
เออ
อ้าวแม่ได้แบบนี้ไปแล้ว เดี๋ยวไปแล้ว
มีแผนไทยก็มี อืม อ๋ออันนี้แนวอิสลาม แนวอิสลาม
เอามาทำไมไม่ใช่ไม่ตรวจ
ของเล่นก็มีอ่าของเล่น นี่เป็นต้นไม้ อ่า นี่กระถางต้นไม้เพียบเลย อืมกระรอกก็มีขาย
ได้ได้สีอะไรมั่ง
ได้พ่อหมดเลย
สีอะไรเอ่ย
สีเทาลายขาว
นะ
แม่มันสีส้มลายขาว
นะ
ไม่ได้แม่สักตัวเลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันเขามาแอบเอาตัวผู้ไปโผล่
แล้วก็ปลาคาร์ฟ งานกรอบรูปก็มีนี่ อ่า มีหลายร้านเลยนี่ เป็นสิบร้านเลยอืม นี่ ร้านเครื่องจักสานก็มีงานไม้ อืม ตรงนี้เริ่มเริ่มเป็นตลาด
เผือกกับฟองเต้าหู้ ไม่มีแป้งนะ แล้วก็มีถั่ว
น่ากินจังอะ
ไม่มี
ฟองเต้าหู้ไม่ผสมแป้ง
อ่ะโอเค เนี่ย อ่า
บอกอะไรนะกวงเจี้ยงกวงเจี้ยงหัวไชเท้ามันม่วงผสมเผือก แล้ว กวงเจี้ยงเปลือก อืม นี่เต้าหู้งาดำ อืมน่ากิน ข้างบนไม่มีอะไร อืม นี่เริ่มเป็นตลาดสดแล้ว
ส่วนครึ่งจ้า
อืม แต่ว่ามันมีความเป็นตลาดสด แบบเทศบาลนะอืม ไม่แพงด้วยอืมเลย ไม่ใส่ผักกะหล่ำปีโหระพา
เหรอ ลองลองไปชิม
นี่ร้านข้าวแกง อืม ปลาสดก็มีขาย
เหลือเสี้ยวเดียวเนื้อก็เหลือตรงนี้แล้วของแท้
อืม
ถ้าหนูรู้ว่าใครใช้ผมจะโทรบอกเขาถ้าปอกใส่ถุงมันจะเน่าและขายไปลูก คนจีนมาพูดเอง โอ้ย อันนี้เหมือนเหมือนเลยเหมือนเลย
น่ากินเนาะ อืม เฉาก๊วยโบราณนม นมหอมเหนียวนึบถ้วยสามห้าแพ็คสามห้าสามแพ็คร้อย อืมเฉาก๊วยนมสดห้าสิบเฉาก๊วยกาแฟขอช่วยห้าสิบ อืมตรงนี้ของกินเพียบเลย ฝักบัวยังมีขายอ่ะ
ระวังรถค่ะ
ครับขอบคุณครับ ตรงนู้นจะเป็นปลาสลิด ดูตรงนี้ดีกว่า แกงใต้
โทษนะคะขอ กระเป๋าเลิศค่ะเปลือง นี่กินยิ่งอร่อยเปลือง เปลืองพี่กินหุงข้าวร้อนๆนะกับข้าวต้มนะ โอ้โห เลิศเลย ร้อยเจ็ดสิบสองร้อยสี่สิบสองร้อยเจ็ดสิบกับอีกยี่ห้าสองเก้าห้าเอา
ตรงนี้ที่เราดูเขาเรียกว่าตลาดตลาดอะไรนะโครงการเก่า อ่าก็เป็น เมื่อกี้ที่เราเดินมาดู ที่มี โซนสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์มีตลาดสด เดี๋ยวเราจะไปเดินที่โซนโซนนี้เขาเรียกว่าโครงการใหม่ มันเหมือนแบบ community เลยอ่ะ community เลยอ่ะอืม community อืม ตอนนี้ตรงโซนนี้จะขายเสื้อผ้า ขายผลไม้ก็มีก็จะมีร้านตัดเสื้อผ้าร้าน รับจ้างต่างๆอืม ขายพวกเครื่องสำอางก็มี เนี่ย คนเพียบเลยอ่ะ ข้างบนก็มีจะเป็นพวกร้าน เป็นพวกร้าน gift shop อะไรพวกเนี้ย gift shop เสื้อผ้า
คล้ายๆขนมเทียนเลยเหรอ
มันเป็นอย่างนี้แล้วดึกๆแบบ
เนี่ยกำจัดสิวกำจัดไฝอะไรมีร้านพวกเนี้ยเออมันเหมือนแบบ ร้านในกลุ่มร้านในกลุ่มสังคมอ่ะ ที่อยู่ร่วมกันที่มีร้านค้าหลากหลายในสังคมเนี่ย นวดก็มี ตัดผมก็มี อ่ามีหมดเลย ของฝากของแห้งก็มี อืม เนี่ย
กันอย่างนี้เลยเหรอ
นะทำสร้อย กระเป๋า กระปุกออมสินก็มีขาย รองเท้า ไข่ไก่ อ่าไข่ไก่ น้ำ อันนี้ลอดช่อง ลอดช่อง แก้วยี่ห้าสามสิบ คนเยอะมาก เนี่ยนะขายแบบ ชาวบ้านชาวบ้านมาขายเป็นป้าป้า อืม นี่ร้านเนื้อตุ๋นเออน่ากิน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก็มี เนื้อย่าง ลูกชิ้นเนื้อย่าง เนี่ยเครื่องทองเหลืองก็มีขาย ตรงนั้นเป็นซาลาเปา เนี่ยซาลาเปา โอเคสิ้นสุดแล้ว ข้างบนจะเป็นร้าน ดี ไอ วาย นะ เนี่ยตรงนี้ร้าน ดี ไอ วาย มิสเตอร์ ดี ไอ วาย อ่ะข้างหน้าเป็นรถไฟฟ้าสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้ หมดแล้ว